สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ หัวข้อเรื่องถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติ จะทำโดย 1. ดิฉัน นางสาวครินทิพย์ธรรมชัย 2. นายศิริพัฒน์แก้วหาน 3. นายอนุสรณ์พิมพ์ภูธรค่ะ ซึ่งในปัจจุบันมีถังขยะอยู่จำนวนมาก แต่ถังขยะที่มีในปัจจุบัน นั้นอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ เนื่องจากผ่านการใช้งานเป็นระยะเวลานาน เช่น ฝาไม่มีฝาปิดฝาถังชำรุด ถังขยะมีรอยแตกร้าว ขาดการดูแลรักษาที่ดี ซึ่งเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย อาจทำให้เกิดการติดเชื้อแก่ผู้ที่ทิ้งขยะโดยการสัมผัสกับถังขยะ ทางเราคณะผู้จัดทำจึงได้คิดค้นโครงงานถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติ ด้วยระบบเซ็นเซอร์ เป็นโครงงานที่เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยี ประกอบเข้ากับปัญหาขยะในยุคปัจจุบัน เพื่อให้มนุษย์เห็นความสำคัญของการทิ้งขยะ และปัญหาของสิ่งแวดล้อมสุขอนามัยของคนในยุคปัจจุบันค่ะ
การเขียนโปรแกรมพวกเราใช้ Anello IDE อุปกรณ์ที่เราใช้คือ 1. Anello R3 อุปกรณ์ที่ 2 คือตัวจับระยะ อุปกรณ์ที่ 4 คือ Servo Motor อุปกรณ์ที่ 5 คือสายไฟ jumper อุปกรณ์ที่ 6 ก้างปลา อุปกรณ์ที่ 7 ถังขยะขนาด 45 ลิตร พวกเราขอเริ่มการทดลองครับ พวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ
<coughs> สรุปโครงงานอธิบายรายผลและข้อเสนอแนะนะครับ โครงงานนี้เป็นระบบเปิดปิดกลไก โดยตรวจจับระยะ โดยการผ่านการควบคุมโดยบอร์ด Arduino R3 และควบคุมโดย servo และปิดเปิดด้วย servo ประโยชน์ของถังขยะอัตโนมัติ 1. สะดวกสบายลดแพร่เชื้อในการสัมผัส 2. เป็นแนวทางในการต่อยอดในสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถใช้งานได้จริง 3. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และมีคุณภาพมากที่สุด ปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดทำนะครับ 1. ระยะจัดสรรเวลาห่างกันเกินไป 2. ระยะห่างจากบ้านที่ห่างกันเกิน 3. เขียนโค้ดโดยไม่สมบูรณ์ 4. อุปกรณ์ที่ประดิษฐ์เกิดความเสียหายในระหว่างจัดทำข้อเสนอแนะนะครับ 1. ควรนำถุงดำใส่ข้างในเพื่อไม่ให้อุปกรณ์เกิดความเสียหาย 2. ควรมีการพัฒนาระบบป้องกันความชื้น เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์ข้างในครับผม
พวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ